Accounting Conference 2024 ก็คือเป็นเรื่องของงานบัญชีนะครับ เมื่อ2-3 ปีก่อนก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ Flowaccount ก็คือเขาเป็นโปรแกรมบัญชีทันสมัยนะฮะ คือตอนนี้ทาง Yellow เนี่ยขายทั้ง Express และ Flowaccount สมัยก่อนเนี่ยแค่ Express อย่างเดียว แต่ว่าในช่วงโควิดเราก็รู้แล้วว่าแบบโลกมันออนไลน์คนขายทำธุรกิจเขาก็ใช้ Flowaccount กันเยอะขึ้นเนื่องจากมันสวยงามใช้ง่ายมันอยู่บนระบบคลาวด์อะไรประมาณนี้เราก็เลยมาเป็นตัวแทนขายของ Flowaccount ด้วย แล้วก็อันนี้ก็นักบัญชีคนหนึ่งนะฮะที่เรียนกับเราก็เจอในงานเขาก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจากการที่เขาไปเป็นตัวแทนขาย Flowaccount เขาอยู่ปาจีนใช่ไหมปาจีนหรืออะไร
เมื่อก่อนก็ไม่ได้อยู่ในนี้ก็มาเรียนกับทาง Yellow เรานี่แหละท่านที่อยู่ตรงกลาง พอทีนี้อาจารย์เจี๊ยบเองนี่แหละก็เลยแนะนำว่าเฮ้ย เขาก็เริ่มมาเปิดสำนักงานบัญชีก็ยังไม่ได้มาเพิ่งเริ่มแล้วก็ยังหาลูกค้าเองไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนคอร์สสำนักงานบัญชีกับอาจารย์เจี๊ยบนะคะอาจารย์เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณไปนี่นะไปเป็น
เพิ่ง เริ่ม
partner กับทาง FlowAccount นะพอสมัครเข้าไปเป็น partner แล้วทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วคุณก็จะมีลูกค้าเพิ่มเข้ามาเลยนะตอนนี้สำนักงานโอ้โหมีพนักงานเยอะเลยทำเองไม่ทันแล้วบอกมาเจอกันในงาน FlowAccount บอกโอ้โหขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทำบัญชีไม่ทันเลยค่ะอาจารย์เนี่ยเริ่มรับพนักงานเข้ามาช่วยละอะไรอย่างนี้